เก็บหมดกดหนึ่งตายก่อนกดสอง อันนี้ให้เดาก่อนนะครับผมอันนี้ดูครับดูว่ามีใครจริงใจกับเราแค่ไหน ไอ้วัดความจริงใจนะครับ โอเค ไม่เคย ทำให้ภูมิใจเลยเว้ยจริงๆผมไม่เคยทำให้ภูมิใจหรอกใช่ไหมล่ะ แล้วแต่
เรื่อง
ดูไว้ดูไว้น้องดูไว้ดูไว้รุ่นใหญ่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 
ดี
เดี๋ยวสนับอุ้ยพี่แรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บุ๊กมึงไปไหนเนี่ยบุ๊ก โอ้ไฮคิวมาอีก โอ้ บุ๊กเอ้ย
เอ้ย
โอ้บุ๊กเอ้ย ตีเพื่อนดิบุ๊กเอาตีกูไหมอะ
โน้อันนี้นี่
สวัสดีปั๊มยาดี พี่สวนนะเพื่อน
นี่เอาเองพี่อยู่ไหม
อุ้ย ดีเพื่อนสวนนะเพื่อน
เนาะ
เปลี่ยนมีดได้ไหมเปลี่ยนมีดได้ไหม
มันเจ็บเจ็บ
ปั๊ม ดี
ช่วงนี้ 2.5 เยอะใช่ครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีเครื่องกรองอากาศนะครับผมนะครับไม่ได้ขายนะครับผมแต่ว่าผมก็ยินดีที่จะขายให้นะครับถ้ามีค่าคอม <coughs> แบรนด์ไหนมีเครื่องกรองอากาศก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมจะขายให้นะครับ ช่วยกันนะครับผม น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งเงินนะครับผม เฮ้ยอย่าทำผู้หญิงพี่ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบคนทำผู้หญิงน้อง
เอ้ยเอ้ย
อย่าทำผู้หญิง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 
อันนี้
อย่าทำผู้หญิง
โอ้ตาย
เฮ้ยใจเราเรา
เอาบุ๊กบุ๊กบุ๊กโอ้
ดูเลย
เอ้ย
กูไม่เห็นต้องเล่นเกมของมึงเลยเอาดูกูนั่งเก็บได้เลย
บุ๊กเขาเกมเนี่ยบุ๊ก
เกิดเรื่องกูได้ อ่า คุยอะไรล่ะไม่ต้องเล่นไอ้สัส
โอ้ยกูจะตาย โอ้ยเหี้ย
มาตีสัตว์ มาตีสัตว์
มันติดลวด
มาดีสัตว์ <laughs> มาดีสัตว์ <laughs> มาดีสัตว์ มาดีเหี้ย <laughs> มาดีสัตว์ชุบกูเหรอชุบกูเหรอ ชุบกูเหรอ เหลือมึงคนเดียวเฮ้ย อ้าวเหลือมึงคนเดียวเฮ้ยหนุ่ม โอ้ยขึ้นด้วยกูต่อยขึ้น
แรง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 
โอ้ โอ้ โหขนาดเตะยังแรงอ่ะ กูตายกูตายพี่
น้องที่ทำกับอ่ะ
ไอ้บุ๊กฝีมือตกเนี่ยน้องสวยไม่ได้เนี่ยฝีมือตกเนี่ยคอมแรงเนี่ยเฮ้ย
ได้ได้
พี่บุ๊กพี่บุ๊กเปิดตายพี่บุ๊กผมตายพี่บุ๊กผมตาย
ถือว่าพี่เอามือให้แล้วนะน้อง ถือว่าพี่เอามือให้นะน้องโอเคปะถือว่าพี่เอามือให้นะ
โอเคโอเคพี่
เออ
ไอ้รีบ
เดี๋ยวพี่อ่อนให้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 
เก็บละน้องเอาอะไรพี่ให้เอาอะไรเอาอะไรไหม
เออ
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
เฮ้ยพากูไปเร็วดิเฮียของหมดเร็วพากูไปเร็วดิ เฮ้ยเฮียโอ้แล้วรถหกไม่เอา
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ไปยักเบียร์ขึ้นนะครับ
นั่งดิ
เดี๋ยวหน่อยเว้ยโอ้ยเฮียช้าชิบหายมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวพี่นี่เร็ว
เออเล่นตั้งนานไม่ได้อะไรเลยกูตายเออเอา อ้าวแล้วกูเปิดรถได้ไงเนี่ยเอาเฮ้ยมันมั่วไปหมดเลยวะเฮ้ย มันต่อยกี่ทีตายวะสี่อะ
หกพี่หนึ่งสี่ห้าหกหกอ่ะห้าหกหกสิบจะทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทัน
เปลืองเกาะปะเปลืองเกาะปะเอ้ยไม่ทันนะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ทัน ไม่ทันใจเย็น โอ้ยแย่ว่ะ
บุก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 ต้องไปแล้วบุกต้องไปแล้วบุกต้องไปแล้ว เอางี้เราจะปล่อยนายไปเราขอเกาะสองตัวแล้วเราขอเกาะสองตัวแล้ว เลข65เราขอเกาะสองตัวแล้ว วิ ขอบคุณครับ เราจะปล่อยนายไปนะช่วงแรกอะ <laughs> ไม่ได้พันธมิตรนะครับต่อยกันอยู่แล้วครับอันนี้ต่อยกันอยู่แล้ว ขออนุญาตนะ ลงมาจากเทสลาเขาบอกกูเป็นเอเลี่ยนเย่ทูโฟนกูไว้คุยกับเพื่อนแล้วกูเอาไปไม่ได้ไม่ดีครับเย่ เฮ้ยเด็กช่าง
อ่ะ เกินอย่าแรงเกิน
บอกเลยที่นี่เดี๋ยว ตีสิมึงตีสิโอ้ยมันโง่จังวะ เอ้ยอย่าทำผู้หญิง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 แคปวัวแคปวัวเหรอหืม หืม หืม หืม
เฮ้ย โอ้โห โอเค อืม อ่ะ ไม่ต้องรู้แล้ววันเนี้ย เราไม่มีใครเห็นเลยเหรอ ฮัลโหล ช่วยด้วย
ฮะ มึงเอื้อมมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยปกติมันไม่ตายไม่เหรอท่าเนี้ย มันอยู่มุมขวาผมด้วยนะ